มาอีกร้านหนึ่งครับที่ว่าเขาแนะนำเลยว่าร้านนี้อร่อยมากๆส้มตำร้านป้าหมึกนะครับ นี่ เขาก็จะมีพวกส้มตำไก่ย่างมีเขาว่าหมูย่างที่นี่อร่อยมากๆเลยนะครับส้มตำป้าหมึกนะครับที่บ้านโป่งครับ คือบ้านโป่งเนี่ยอย่างที่ผมบอกทุกคนมีแต่ของอร่อยจริงๆครับมากี่ทีก็ไม่เคยเบื่อ
ค่ะ นี่หมูตก
โอ้โหครกใช่ไหมครับ
ค่ะ
กินมากเลยอ่ะ แล้วเขาก็มีทีเด็ดคือข้าวมันนะ เขาบอกข้าวมันเนี่ยมันเป็น เป็นที่ว่าคนสมัยก่อนเขากินนะครับหุงข้าวมัน ลองผมก็ อยากจะลองนะทุกคนว่าข้าวมันมันคงจะเป็นเหมือนกับข้าวมันไก่หรือเปล่านะเดี๋ยวก็ต้องลองชิมครับว่าข้าวมันเนี่ยมันเขาทำยังไงครับ
ข้าวหอมมะลิใส่กะทิ
ข้าวหอมมะลิใส่กะทิ
ใช่
ทุกคนครับนี่มาแล้วกับข้าวเขาเร็วมากๆนี่อันนี้ก็เป็น หมูย่างเนี่ยคือเขา
Signature
signature ที่นี่เลยครับหมูย่างอันนี้ลาบนะครับ อันนี้ไก่ย่าง
ข้าวมัน
โอ้ย
ข้าวมัน
อ๋อข้าวมัน อันนี้คือข้าวมันเขาว่าเขาเป็นข้าวหอมมะลิแล้วหุงกับอะไรนะน้ำกะทิครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นส้มตำปลาร้านะครับอันนี้ส้มตำหอยดอง อันนี้ก็ลาบหมูนะครับ แล้วก็มาลองกินเลยนะครับส้มตำปลาร้า ปลาร้าเนี่ยหอมมากทุกคน อันนี้เป็น ตำหอยดอง นี่ก็จะเป็น ข้าวมันครับ ข้าวมันของเขาเนี่ยเขาใช้ข้าวหอมมะลินะครับแล้วหุงกับ กะทิอะไรพวกนี้ไม่รู้เดี๋ยวลองดูข้าวมัน มันเหมือนกับเฮ้ยทุกคนอร่อยวะ อร่อยมากๆเลยมันเหมือนกับเป็นขนมอะขนมพวกใต้หน้าสังขยาอะไรเนี้ยข้าวเหนียวพวกนี้นะ อร่อยมาก เป็นหมูย่างนะครับ signature ร้านเลยนะครับใครมาต้องสั่งนะครับ หมูย่าง ส้มตำ ป้าหมึกนะครับสาขาบ้านโป่งเนี่ยใครที่จะมาทานเนี่ยก็ลองพิมพ์มาเลยนะครับว่าส้มตำป้าหมึกบ้านโป่งนะครับ ผม confirm ครับอร่อยจริงครับ ทุกคนจบจากร้านส้มตำแล้วนะครับ นี่เลยครับตรงข้ามเนี่ยร้านส้มตำเนี่ยอย่างที่ผมบอกครับว่าบ้านโป่งเนี่ยของกินเยอะแยะมากมาย นี่ครับอันนี้ร้านส้มตำนะครับ เราเดินข้ามถนนมาเนี่ยตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรพี่ตรงเนี้ย
สวนกล้วยซอย5
อะไรนะครับ
สวนกล้วยซอย5
สวนกล้วยซอย5 นี่ทุกคนใครกินส้มตำเสร็จเนี่ยก็มาฝั่งนี้ต่อเลยครับปลาทูนี่คืออะไรอะพี่
ครับ ทั้งหมดคือไอติมครับไอติมรสปลาทู
ไอติ มรสปลาทู
ไอติมรสต้มยำกุ้งแกงเขียวหวานกุ้งนี่เอาอะไร
อ๋อ มะนาวเรนโบว์
ขนม
อันนี้ส้มนะครับ มีพริกด้วยทุกคนไอติมรสพริกไอติมรสปลาทูมันจะเป็นยังไงเนี่ยทุกคน ม่วงนะครับ มีมะม่วงด้วยนี่ถั่วเหลือง
มันจะ
อันนี้ต้มยำกุ้งเฮ้ย
ขนมครกที่ใส่ผักอ่ะมันถึงจะชอบใช่ครับ
มันเป็นยังไงต้มยำกุ้ง มีกล้วยบดชีด้วย เฉาก๊วยก็มีทุกคนกนกไทยไอศครีมนะครับโอ้โหดูดิ เอานี่ทุกคนเราก็ต้องอยากลองหนึ่งเอาต้มยำกุ้งครับพี่
ต้มยำกุ้ง
ไอติมต้มยำกุ้งนะครับบ้านโป่งราชบุรีนะครับแล้วก็เอาปลาทูครับไอติมปลาทู ทุกคนมันมีจริงๆครับไอติมปลาทู อันนี้เราไม่ใช่ของเล่นนะครับของจริงครับไอติมปลาทู
ของกินอร่อยด้วยไม่ต้องกลัว
อร่อยใช่ไหมครับแล้วอะไรแนะนำผมอีกครับ
ครับ
ไอที่ว่าเป็น signature ที่นี่ว่าใครมาต้องกินนะครับ
เป็นกะทิธรรมดาแล้วก็กะทิมะพร้าวน้ำหอม
เอากะทิมาก็ได้ครับ
ครับ
กะทิมามีแกงเขียวหวานด้วยเหรอครับ
มีครับ
เอาแกงเขียวหวานนะครับ
เอาไว้ก่อนสองลูกนะที่หลัง
แกงเขียวหวาน ไอติมแกงเขียวหวานมันมีจริงนะทุกคนโอ้มีขนมครกเหรอครับ
ขนมครกอร่อย
ไอติมขนมครก
ไว้ริมตรงริมมัน
เอ้า นี่ไอติม
ตรงริม
ขนม
อันนี้รสกะทิ
ไอกะทิ นี่อันนี้กล้วยบวชชีอันนี้ขนมครกใช่ไหมครับ
ก็ไปชีขนมครก ก็ไปชีชิมไหม
ก็ดีครับอันนี้เดียวพอพี่พอครับเสียดายผมอยู่ทั้งหมด
ขนมครก
แต่คิดราคาปกตินะคือนั่น
อันนี้กล้วยบดชี
มันพอครับพอครับ นี่ทุกคน
ยังไม่ครบ
ยังไม่ครบเลยครับโอ้โหมีอีกต้มยำกุ้งมีแล้ว
เอามะพร้าวน้ำหอมนะหอม
อ๋ออันนี้นี่พี่มะพร้าวน้ำหอมไม่เอาผมเอาขอเป็นไอติมพริกแล้วกัน
พริกครับ
ทุกคนมันก็น่าแปลกนะไอติมเขาหวานๆแล้วมันจะพริกได้เหรอ
ครับ
หรือว่าเราต้องลองชิมนะหรือว่าพ่อค้าเขาเอ๊ะโกหกเราเปล่านะเดี๋ยวลองกินลอง
อันนี้ทำเลียนแบบร้านที่อร่อยที่สุดในโลกเลยนะ
ร้านที่ซอยโอ้โห
ที่สกอตแลนด์อ่ะเขาใช้พริก
อ๋อเหรอครับ
ที่เผ็ดที่สุดในโลกทำแล้วก็
เอาแล้ว
ก่อนกินนะเขาให้ทำหนังสือสัญญาก่อนว่า
กินแล้วฮะตายไม่เป็นไร
กิน
<laughs> เดี๋ยวเราต้องลองนะ เราต้องลองว่ามันเป็นยังไงครับเพราะว่าการที่เราไม่รู้จริงๆว่าที่นี่บ้านโป่งเนี่ยเราผ่านมาบ่อยมากแต่เราไม่เคยได้ผ่านมากินร้านปลาหมึกแล้วก็ตรงข้ามเนี่ยคือร้านกนกไทยไอศครีมนะครับ ผมก็ไม่เคยผ่านมาเลยนะวันนี้โชคดีมากๆที่ได้มาเจอ
มีไข่ผำไหมหรือรสเหล้าไข่ผำ
อันนี้อะไรนะครับอันนี้ คืออะไรอะพี่
เป็นพืชน้ำเป็นพืชน้ำที่เล็กที่สุดในโลก
อ้าว
แต่ให้โปรตีนสูง
เอามาไทยผ่ำอะไรผมก็ลองดูอ๋
ไข่ผำเป็นพืชน้ำ ปกติเขาจะแกงกันอันนี้มาทำไอติม
อเอาแกงโอ้โห
ปกติเขาจะแกงกะทิ
แล้วนี่มาขายมานานยังพี่
ขายมา20 กว่าปีแล้วครับ
20 กว่าปีใช่ไหมครับ
ตรงนี้20 กว่าปี
แสดงว่านี่ก็คือร้านดั้งเดิมนะครับ ดูครับตอนนี้เราก็ได้แล้วนะมันมีเนี่ยเขียวหวานมีไอติมพริกมีไอติมต้มยำกุ้งอันนี้ไอติม อะไรเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> ที่เขาบอกว่ามันเป็นสมุนไพรนะครับเดี๋ยวมีไอติมขนมครกไอติมปลาทูนะครับ ทุกคนลองชิมไอติมพริกนี่เป็นไง ไอติมพริกนะครับ
ก็กินกรุบกรอบหอมเหมือนกันครับ
เฮ้ยไม่ใช่ อันนี้ไอติมต้มยำกุ้งเฮ้ยมันทุกคน มันไม่ใช่ว่าต้มยำกุ้งแบบ มันหวานมัน หวานด้วยความเป็นไอติมอะแต่มันเป็นรสชาติต้มยำกุ้งมันเป็นเหมือนเรากินต้มยำกุ้งเย็นแหละครับทุกคนแต่มันนัวอร่อยมาก แล้วอันนี้เป็นน่าจะพริกนะครับพริก โอ้โห ทุกคน ไอติมพริกครับ <laughs> ผมว่าเคยครั้งแรกในชีวิตเลยทุกคน โอ้ย ไอติมพริกอร่อยมากเลยครับเผ็ดๆเนาะ
ต้องเผ็ด
โอ้โห เผ็ด เขาไม่ได้หลอกเราทุกคนเขาไม่ได้หลอกเราจริงมันเผ็ดจริงๆ <laughs> ทุกคนโอ้โหผมโคตรมีความสุขเลยอันนี้เขียวๆนี่อะไรก็ไม่รู้ลองกิน โอ้โห อันนี้คือ ไอติมเขียวหวานทุกคน ไอติมเขียวหวานนะแกงเขียวหวานนะ แล้วลองดูอันนี้ดิ อันนี้อะไรเนี่ย ทุกคนไอติมกะทิของโคตรอร่อยเลย ไอติมกะทิอ่ะ อันนี้ไอติมปลาทูนะ ปลาทู โอ้ย เฮ้ยทุกคน ไอติมปลาทูนี่มันคือปลาทูเลยนะ มันคือปลาทูแน่ๆเลย เฮ้ยเขาทำได้ยังไงวะ ทุกคนมันโคตร Amazing เนี่ยมันเป็นปลาทูแบบเป็นเนื้อปลาทูแล้วเป็นปลาทูเลยครับ แล้วนี่อะไรเนี่ยเดี๋ยวลองดูดิ <laughs> ผมโคตรมีความสุขเลยทุกคน อ๋อ อันนี้ ไอติมกล้วยบวชชีครับแล้วอันนี้อะไรเนี่ย โอ้โห อร่อยทุกอย่างเลยทุกคน แต่อันเนี้ยมันเป็นไอติมที่มันเป็น เขาใช้เป็นอะไรไผ่ๆนะลุงมันเป็นอะไรไผ่นะครับ
ไผ่ผำ
ไผ่ผำนะครับ
น้ำเล็กที่สุดในโลก
พืชน้ำเล็กที่สุดในโลกครับแต่มันจะอยู่ในท้องเราตอนนี้ครับ เออมันหอมๆเหมือนชาเขียวเลยทุกคนอร่อย ทุกคนใครที่จะมาเนี่ยบ้านโป่งเนี่ย กด GPS มาเลยเอ้ยกดตั้ง GPS มาเลยนะครับที่กนกไอศครีมนะครับกนกไทยไอศครีมนะครับเขามีเยอะแยะมากมายเลยทุกคนดูดิ มีไอติมเยอะแยะมากมายเลยครับ ปลาทูก็คือปลาทูจริงนะแต่พริกเนี่ยพริกนี่มันเผ็ดๆเลยครับ โอเคครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะ พบกันในที่ต่อๆไปนะครับ